การตั้งค่า เนี่ย คลิปกู มีการตั้งค่า มึงจะตั้งค่าจั่งใด ตั้งค่าเป็นไง จะตั้งค่าว่าเป็น จะมาตั้งหยังเลย ก็ไปที่ไฟล์ เนี่ย ก็ตรงเนี้ย แล้วก็เลือก เอาเลือกคีย์ เนี่ย แล้วก็กดเลย เลย แล้วก็ตรงนี้ นี่ ก็ตรงนี้ แล้วมันก็ไม่เล่นแหละ <laughs> แล้วมันโหลดเสร็จก่อน แล้วมันโหลดเสร็จแล้วจะมีอันนี้นะมึง ตายไปแล้ว ถ้ามันโหลดเสร็จแล้วมันจะมีอันนี้ นี่โหลดเสร็จแล้ว ติ๊กต็อกบ่ต้องอันนี้ ต้องถ่าให้มันโหลดเสร็จก่อน โหลดมาสองแมปเลย เฮ็ดมา เฮ็ดฝึกเฮ็ดมา ให้หมู่สอนเฮ็ดให้ ให้มาให้สิ บ่ต้องมาเปิดหน้ากู โอ้ ถ้ามันโหลดเสร็จแล้วจะอันนั้น ต้องรอโหลดให้มันแล้วก่อนค่อยเบิ่ง อันอื่นเบิ่งให้มันถ้า นี่ จักคลิปแล้ว โอ้โห คลิปเนี่ย เราจะลบ ค.ศ. มันออกวะ คลิปนี้แค่แป๊บเดียวนึง โอ้ย ลบเลย คลิปแค่แป๊บเดียวนะ เอาโหลดให้มันเสร็จก่อน มาให้บ่สามารถเบิ่งคลิปอื่นได้ เบิ่งคลิปอื่นหา มีแต่คลิป โอ้ หน้าแปลกๆ เบิ่งตลกตลก การ์ตูนพี่เอกพี่ปอนเนี่ย โอ้ย ไปจืดพี่เอกพี่เอ มันสวยเลย เย้ พี่เอกพี่เฟน มันหน้าตาจังซี้เนี่ย มันจะดูกากกาก พี่เอกพี่กูแก่แก่ นั่นไปเบิ่งของเจ้าของก่อน เบิ่งเสร็จไป เฮ้ย โหลด นี่ เอา มา ต้องถามมันก่อนเหรอวะ มันกันจะต้อง โอ้ วิดีโอ ลงเฮากดเข้าไปเลย แล้วเฮาสิเบิ่งเนี่ย เนี่ยมันสิมีเปรียบนี่ โอ้ย โอ้ย ไปฝึกเฮ็ดมาแล้ว